ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชีเน่ชาแนลจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดน้ำขวัญเรียม วันนี้มาในคอนเซปต์ตะลุยเที่ยวตลาดน้ำ in love ค่ะ แค่ทุกคนมาเที่ยวทุกคนค่ะ สามารถถ่ายรูปคู่กับของกิน สถานที่หรือกับคนรักก็ได้ ในคอนเซปต์สามคอนเซปต์นี้นะคะ ทุกคนรายละเอียดอยู่ใต้คลิป ทุกคนค่ะ เงินรางวัลกว่า ห้าแสนบาทเลยนะจ๊ะ แค่ถ่ายรูปก็ได้เงิน แต่วันนี้ชีเน่จะพาไปตะรอนกินกันทุกคนดูว่าตลาดน้ำขวัญเรียมมีอะไรที่น่ากินกันบ้างนะคะ ไปหาของกินกันค่ะตอนนี้ชีเน่ยืนอยู่บนสะพานทุกคนค่ะ แล้วเรามาตลาดน้ำใช่ไหมเราก็ต้องกินก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหมนี่ก๋วยเตี๋ยวเรือประทุมนะคะ เออ แล้วเขาบอกว่าร้านนี้คนเยอะมาก เดี๋ยวเราไปที่ก๋วยเตี๋ยวเรือประทุมกันจ้า มาถึงร้านแล้วทุกคนค่ะ นี่ดูแม่ค้าลวกเส้นกันก่อนนะคะหนึ่งเส้นสองเส้น เออยั่วๆแล้วก็ลวกกันต่อเลย ผักบุ้งถั่วงอกนะคะ ใส่ไปเลย นี่เป็นตับนะ ตับลงไป ลูกชิ้น ต่อด้วยเนื้อหมูนะคะ หมูตุ๋นนะคะ ทุกคน ตุ๋นตั้งแต่อยุธยาจนรัตนโกสินทร์นะคะ แล้วก็ได้ที่แล้ว ตับนะคะ แถมตับนิดหน่อย ใส่กระเทียมนะคะ ถ่ายโดยกระเทยนะคะ ลงไปแล้วจ้า เออกระเทียมนี่เป็นแบบเจียวเองใช่ไหมคะ ยั่วมาก จากนั้นเราก็จะใส่น้ำนะคะ ใส่เลือดลงไปค่ะ คนนิดนึง ราดลงไปเลยสิคะ เออ หืม น้ำเข้มข้นมากทุกคนแล้วดูน้ำดิ นี่ เดี๋ยวเรามาชิมน้ำก่อนนะคะ หืม เข้มข้นมากเลย หมูค่ะ อืม ได้เหรอ ลูกชิ้น อันนี้นะคะ เป็นหมูตุ๋นนะคะทุกคน ไปเลยค่ะ หมูตุ๋นคุณนุ่มมาก ตับลวกพอสุกจ้า อืมตับแบบมีความหนุบๆอ่ะเข้าใจปะแบบลวกความสุกอ่ะกำลังแบบอร่อยทุกคน โอ้ยขอตัวกินก๋วยเตี๋ยวก่อนทุกคนค่ะแล้วเดี๋ยวไปร้านต่อไปกันจ้าไป
ร้านต่อไปคือซัวเถาขาหมูค่ะ ทางร้านนะคะทุกคนก็จะมีขาหมูแล้วก็หมั่นโถจ้า ขาหมูของทางร้านนะคะ จะมีคากินะคะ แล้วก็เนื้อติดมันจ้า มีไข่ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ที่สำคัญมีหมั่นโถด้วยจ้า ไปสั่งกันเลย นี่มีหลากหลายราคานะจ๊ะ
แม่หนูเอาเป็นแบบว่าคากิหนึ่งอันไข่หนึ่งฟองแล้วก็ชุดหมั่นโถหมั่นโถค่ะละสามลูกห้าสิบ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวหนูเอาแบบนั้นแม่หนูเอาอันนี้ได้ไหมเปื่อยๆเนี่ย
ได้ค่ะ
น่ากินมากทุกคนค่ะ
โอเค
แม่แล้วคือหม้อใหญ่ขนาดนี้คือตอนแม่บอกตอนเช้าคือเต็มเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ตอนเช้านี่จะพูนจะจะเต็มพูน
โอ้แต่นี่คือบ่ายแล้วเนาะ
หม้ออย่างนี้เลยค่ะตอนนี้บ่ายแล้วค่ะ บ่ายแล้วก็จะเหลือประมาณเท่านี้ค่ะ
เออทุกคนเดี๋ยวไปดูคุณแม่ทำใส่จานแล้วก็ไปชิมกันนะคะ อ่าอันนี้อะไรคะแม่
ผักคะน้าค่ะ
ผักคะน้าค่ะ
ค่ะ อันนี้
ผักกาดดอง
ผักกาดดองนะคะ อร่อย
สูตรทางร้านทุกคนค่ะ
อร่อยมากค่ะ อร่อยมากค่ะ
คอลลาเจนแบบยั่วๆจ้า ลงจานจ้า ว้าวฉ่ำๆกันเลย ราดด้วยน้ำค่ะวู้ไปกินกันเลย
โอเค
ชุดหมั่นโถนะคะสามลูกจ้าห้าสิบบาทจ้าเจอกันที่โต๊ะจ้า
ทางร้านก็จะมีน้ำจิ้มนะคะ แบบเปรี้ยวหวานนะคะ มีกระเทียม มีพริกสดนะคะ และนี่ก็หมั่นโถของเราจ้า ตามด้วย ขาหมูแบบยั่วๆค่ะ คากิแบบหนึบหนับหนึบหนับแบบนี้เลย มาชิมกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะ จ้วงไปเลยค่ะ เอ็นแบบยั่วๆ ราดน้ำส้มค่ะ ใส่พริกหนึ่งเม็ด กระเทียมหนึ่งเม็ด อืม โอ้ยละมุนลิ้น ตามด้วยมันโถจ้า มันโถนะทุกคนมันจะมีความหอมนะ แล้วก็มีความนุ่มมาก ส่วนคากินี่หนึบหนับมาก เออ สายนี้นะคะ ทุกคนค่ะ หนังเท่านั้นจ้า ราดไปเลยค่ะ แล้วก็ อืม
เอาที่สำคัญทุกคนมาแล้วนะคะอย่าลืมคอนเซ็ปต์ของเรา
ข้าวค่ะจากไข่
ถ่ายรูปคู่กับสถานที่ถ่ายรูปคู่กับคู่รัก
เอาข้าวแยก
แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับอาหารนะคะชิงเงินรางวัลกว่า ห้าแสน บาทนะคะรายละเอียดใต้คลิปนะจ๊ะไปร้านต่อไปกันค่ะ เดินมาไม่ไกลนะคะทุกคนค่ะเราก็ถึงโรตีชาชักสตูลเขาบอกว่า
เขายูทูบเบอร์เขามาถ่ายแล้วเขาก็ไม่กลับไปเดี๋ยวเขาก็ต้องวิ่งมาเอาเอง
มาที่ตลาดน้ำนี้ต้องกินโรตีชาชักเขาบอกชักตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะคะเดี๋ยวเราไปดูบังชักเอ้ยไม่ใช่บังทำโรตีให้เรากินแล้วก็กินชาชักของบังไม่รู้ว่าบังจะชักเก่งหรือเปล่าทุกคนไปดูกันเลยค่ะ
ไข่ไหม
อ่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กับบางวัน บางวันหรือบางวัน บางวันนะคะ
แล้ว
อันนี้ใส่แป้งแป้งอะไรนี่เหมือนกระดาษเลย
อันนี้เป็นเป็นแป้งเป็นแป้งสำเร็จรูปครับ
อ๋อ แป้งโรตีเหรอ
ครับผม
อ่ะตอนนี้นะคะ กระทะกำลังร้อนบางร้อนหรือเปล่าลองมือจงลงไปดิ
เนี่ยร้อน
ใส่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนย
เนย
บางใช้เนยคุณภาพดีนะคะกระป๋องละยี่สิบบาทนะคะ ทาลงไป ราดด้วยนมข้นหวาน
นมข้นหวาน
ที่บางไปบีบนมวัวมาเองนะคะ แล้วสกัดมาเอง
รอให้มันแห้ง
อ๋อแล้วก็รอให้มันแห้ง กี่วันคะสามวันเจ็ดวัน
ใช่ อ่าอาอาทิตย์หนึ่งอะครับ
อาทิตย์หนึ่งนะคะ น่ากินมากทุกคนขานี่ เห็นไหมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวบางจะชักทำชาชักให้เราใช่ไหม
ใช่
เออทุกคนเดี๋ยวมาชิมนะคะ ชาชักของบาง อ่ะจากนั้นนะคะ
เนี่ย
ม้วนนะคะ ม้วนขนาดตามไซส์ได้เลยค่ะ
ใช่
อุ้ยทุกคน เพชรกลัว นี่คือเพชรนะคะทุกคนทุกคนอันนี้คือเพชรชี่เลยค่ะ เพชรกลัวเพชรเจ็บอุ้ยได้แล้วทุกคนค่ะอุ้ยบางดีมันใหญ่มาก เออ พร้อมรับประทานค่ะ
เอาเลยครับ ชอบท่าไหนบอกมา
อ่าชอบท่าไหน เออท่าไหนก็ได้บางที่ฟินฟินน่ะ เดี๋ยวบางจะชักให้เราดูแล้วนะคะทุกคนอาลีมาลาบาราตาบาตูรุเตเบโตบาตูรุเต เออหุยถ้าฉันทำแล้วมันจะหกไหมอ่ะบางส่งอีกส่งอีกแรงอีกแรงอีก เออไม่ต้องกินแล้วหกมาแล้วมึงเอ้ยยังไง เออรอดอ่าบางยังไงต่อยังไม่จบนะคะรีรานี่คือสุดยอดแต่มันรสชาติจะเป็นยังไงนะคะทุกคนค่ะสี่รอบเออชักเข้าไปค่ะ
เขาด่าจ้ะ
เออรสมีความฉ่ำ เออเอออาหมุนอาบางเหอะได้กินสักที เทลงไปแล้วค่ะทุกคนฟองเยอะมาก เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะชาชักนะคะแล้วก็โรตีนะคะสะตูน ชิมกันจ้าโรตีนะคะบางวันนะคะทุกคนโอ้มันเป็นแบบ กรอบมากทุกคนแล้วก็เป็นแบบเนยเนยนมอ่ะทุกคนเป็นแบบนี้เห็นไหมเดี๋ยวชิมนะคะ อืมกรอบมาก มีความเนยความนมอยู่ข้างในนะ ชาชักค่ะทุกคนค่ะนี่เขาเรียกชาไทยไหมชาส้มๆอ่ะ อืม ไม่หวานมากหอมกลิ่นแบบผงชาแล้วก็มีความมันคือมันไม่ได้หวานแบบแสบคออ่ะมันละมุนอ่ะมีความมันความแบบ เป็นอีกหนึ่งร้านนะทุกคนมาตลาดน้ำขวัญเรียมต้องมานะ โรตีชาชักบางวันนะคะทุกคนบางวัน หยุดไม่ได้จริงคนหวานนมหอมเนยบางวันชาชักสตูน
สวัสดีครับ เรือนำเที่ยวยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
ตอนนี้พักเบรกนิดนึงนะคะทุกคนค่ะแล้วเราก็เดี๋ยวเราจะไปนั่งเรือแบบนี้เลยทุกคนเห็นไหมเออแล้วดูวิวด้านหลังดิเป็นวัดนะคะ ซื้อบัตรแล้วนะคะทุกคนค่ะสองคนนะคะผู้ใหญ่สองคนราคาบัตรละใบละสี่สิบนะคะส่วนเด็กนั่งฟรี ไปหาร้านกินสักร้านหนึ่งก่อนรอลงเรือนะคะทุกคนค่ะเห็นทับทิมกรอบน่ากินมากเพราะว่า ในตัวฉันนั้นมันต่ำไป ไปกันเลยค่ะคนค่ะร้านเขาชื่อทับทิมบางกอกนะคะอยู่ฝั่งวัดบำเพ็ญเหนือเดินเข้ามาก็เจอเลยจ้า
ขอบคุณมากนะครับ
คนมุงเยอะมากเพชรจะได้กินไหมเนี่ยไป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 ทุกคนเดี๋ยวชีเน่จะเอาแบบนี้นะแบบรวมนะคะเดี๋ยวให้น้องทำให้ ด้านนี้เป็นอะไรลูก
เป็นทับทิมกรอบนะครับ สลิ่มครับผม
สริมและอันนี้ก็คือ
เป็นมะพร้าวกะทิครับ
อ๋อมะพร้าวกะทิแถมหนึ่งอันได้ไหมอ่ะเออเห็นพี่สวยก็ต้องแถมหนึ่งอันเออเลิศทุกคนมันหากินยากนะมะพร้าวกะทิอ่ะ
ได้ได้ครับผม ครับ
เอาแบบไม่ต้องหวานมากเอาแบบหวานแสบคอเอาแบบเบาหวานขึ้นตาเลยอ่ะ
ครับ
นี่ทุกคนขาก็ใส่น้ำเชื่อมใส่กะทินะคะแล้วน้องก็จะแอบใส่น้ำแข็งอยู่ทางด้านหลังนะคะเรียบร้อยนะคะราคาเท่าไหร่ลูก
ครับผม ครับ สามสิบห้าบาทครับ
สามสิบห้าบาททุกคนค่ะเดี๋ยวให้เพชรชี่จ่ายตังค์นะคะแล้วไปกินกันที่ท่าเรือระหว่างรอเรือนะจ๊ะทุกคนค่ะตอนนี้เรือมาแล้วนะคะเราเลยต้องรีบกินนะคะลองชิมก่อนมะพร้าวกะทินะคะ
รวมเลยนะครับ
หวานละมุนกำลังดี มีความฉ่ำ ทับทิมกรอบกรอบตั้งแต่อยุธยาจนถึงรัตนโกสินทร์ มีความฉ่ำ อืมสลิมจ้า ไม่หวานเกินทุกคนกำลังดีทุกคนดูวิวดิ รสนะ ตอนนี้เรือของเรามาแล้วนะคะเห็นไหมเดี๋ยวเราจะไปล่องเรือกันที่คลองแสนแสบบรรยากาศดีมากแล้วทุกคนหุยน้ำใสเห็นตัวปลานะคะมองรู้เลยว่าเป็นปลาช่อนหรือปลาอะไรเดี๋ยวเราไปดูปลากันทุกคนไปดูปลากันจ้า บายบายไอ้เต้าอ้วน เนี่ยป้าตลาดน้ำขวัญเรียม อดทนเวลาที่ฝนพรำ อย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง ฝนตกแล้วทุกคน ฝนตกไหม เปียกอะไรจ้า โอ้ตัวเมือกมากๆทุกคนค่ะแต่ที่สำคัญคือเรามามาวัดเนาะทำบุญแล้วก็ต้องทำทานนะคะเราต้องมาให้ขนมปังนะคะน้องปลากันทุกคนดูวิวดิ สวยมากเลยเห็นไหมด้านหลังของเราก็จะเป็นวัดนะคะโอ้มีนกบินด้วยเหมือนจ้างมาเลยเนาะทุกคนแล้วดูวิวดิสวยมากอย่าลืมแวะมากันนะคะทุกคนแล้วก็ปลาเยอะมากเดี๋ยวมาดูปลากัน พิว มีนกมาด้วย อุ้ยนกกินไหมอะแก อุ้ยทุกคนนกก็กินนะคะ ทุกคนดูดิ อุ้ยนกมาเต็มเลย นี่กินขนมปังด้วย ตะลุยเที่ยวตลาดน้ำ in love ของเราวันนี้นะคะ ทุกคนฝนก็ตกแบบเปียกแบบมอกแมกเลยนะคะ ทุกคนก็อยู่ในสภาพแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะลูกหมาตกน้ำเนาะวันนี้ก็พามากินนะคะ อาหารอร่อยๆที่ตลาดน้ำขวัญเรียม ทุกคนอยากกินมากกว่านี้ แต่ว่าตลาดก็ตกมาตลาดก็คือบุ้งเลยนะคะ ทุกคนวันนี้ก็พาไปกินหลายๆร้านเนาะหลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาเที่ยวตลาดน้ำกันเยอะๆนะคะ ประเทศไทยของเรามีตลาดน้ำเยอะมากหลายที่มาก กิจกรรมดีๆนะคะ แจกเงินรางวัลกว่า ห้าแสนบาท แค่มาเที่ยวตลาดน้ำอย่าลืมถ่ายรูปนะคะ คู่กับสถานที่คู่กับอาหาร แล้วก็คู่กับคนรัก อย่าลืมเอาไปโพสต์นะคะ ตามกติกาด้านล่างที่ชีเน่ปักลิงก์ไว้ให้นะคะ มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาไปเที่ยวตลาดน้ำที่ไหน รอรับชมกันนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่ชอบไม่แคร์ก็ต้องดูนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ ทุกคน ไปแล้วนะเปียกมากแม็กเลยอ่ะ